สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติค่ะ จัดทำโดยนางสาวอนุสราอินสกิโรงเรียนบ้านรางทองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มบทเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง ระบุชนิดและลักษณะสำคัญของรูปเรขาคณิตสองมิติได้ ข้อสอง ให้เหตุผล ข้อสาม สื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูรูปภาพเหล่านี้สิคะว่า มีสิ่งใดบ้าง หรือรูปไหนที่มีเรื่องรูปเรขาคณิตสองมิติมาเกี่ยวข้อง ลองสังเกตดูนะคะว่า ภาพนี้นะคะเป็นภาพเครื่องเล่นนั่นเอง สังเกตเห็นว่ามีกรวยข้างบนสองกรวยใช่ไหมคะ มีลักษณะคล้ายๆรูป สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ มีรูปสี่เหลี่ยมปะปนกันไปด้วย ทีนี้ สังเกตว่ารูปเรขาคณิตสองมิติเนี่ย พบได้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป เรามาดูความหมายของรูปเรขาคณิตสองมิติกันค่ะ รูปเรขาคณิตสองมิตินะคะ หมายถึง รูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาวของรูปนั้นๆนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดที่หนึ่งกันเลยนะคะ นั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง รูปสามเหลี่ยมเป็นยังไงเอ่ย อ่า มาดูรูปที่หนึ่ง สามเหลี่ยมรูปที่สองนะคะ และสามเหลี่ยมรูปที่สาม สามเหลี่ยมทั้งสามรูปนี้ มีลักษณะที่คล้ายกันเลย อ่ะ ก็คือมีด้าน มีด้านกี่ด้านคะ มีด้านสามด้าน และมีมุมสาม มุม ดังนั้นเราจึงเรียกชื่อสามเหลี่ยมนี้ว่ารูปสามเหลี่ยม ง่ายไหมคะเด็กๆ อ่า ต่อไปเรามาดูรูปถัดไปกันเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปที่หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมรูปที่สอง รูปสี่เหลี่ยมรูปที่สามค่ะ ดูลักษณะรูปร่างแล้ว เหมือนกันหรือแตกต่างกันคะ รูปไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่ ให้นักเรียนดูจำนวนด้านของแต่ละรูป รูปที่หนึ่งมีกี่ด้านคะ สี่ด้าน รูปที่สอง มีสี่ด้าน รูปที่สามก็มีสี่ด้าน อ่า ทีนี้เรามาดูมุมจำนวนมุมของแต่ละรูป รูปที่หนึ่งมีกี่มุมคะ มีสี่มุม รูปที่สอง สี่มุม รูปที่สาม ก็สี่มุมนั่นเอง ดังนั้นเราจึงเรียกชื่อรูปเหล่านี้ว่ารูป สี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไปรูปวงกลม รูปวงกลมรูปที่หนึ่งนะคะ รูปวงกลมรูปที่สอง รูปวงกลมรูปที่สาม จากภาพจะมีลักษณะที่ แตกต่างก็คือรูปที่หนึ่งเนี่ยจะมีลักษณะใหญ่ รูปที่สองจะมีลักษณะกลาง รูปที่สามจะมีลักษณะเล็กลงมาหน่อย สังเกตว่า รูปวงกลมเหล่านี้มีด้านไหมคะ อ่า รูปวงกลมไม่มีด้านค่ะ และครูถามว่ารูปวงกลมมีมุมไหมคะ ก็ไม่มีมุมเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือสิ่งที่นักเรียนต้อง จำและทำความเข้าใจกันนะคะ ต่อไป รูปหลายเหลี่ยม เอ๊ะ รูปหลายเหลี่ยม มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ดูรูปแรกกันเลยค่ะ อ่ะ เรียนตอบครูสิคะว่า รูปที่หนึ่ง มีชื่อเรียกว่าอะไร เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดคะ วิธีการทำก็คือให้นักเรียนนับจำนวนด้านของรูปทั้งหมดนะคะ รูปที่หนึ่งมีกี่ด้านคะ มีห้าด้านนั่นเอง มีมุมกี่มุม มีห้ามุมเช่นเดียวกัน ดังนั้น รูปที่หนึ่งจึงมีชื่อเรียกว่า รูปห้าเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่สอง รูปอะไรเอ่ย ก่อนอื่นมาดูจำนวนด้านกันก่อนนะคะ มีกี่ด้านคะ มีแปดด้าน มีมุมกี่มุม แปดมุมเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงเรียก เรียกรูป กี่เหลี่ยมคะ แปดเหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปรูปที่สาม มีกี่ด้านเอ่ย มีหกด้านนั่นเองค่ะ มีมุมกี่มุม มีมุมหกมุม ดังนั้นจึงเรียกรูปเหลี่ยมนี้ว่ารูป หกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ง่ายมากเลย ต่อไป รูปวงรี รูปวงรีจะมีลักษณะคล้ายๆวงกลมนะคะ แต่ จะมี ลักษณะยาวกว่าวงกลม วงรีทั้งสามรูปนี้มีลักษณะที่ แตกต่างกันออกไป อาจจะสั้นอาจจะยาวไม่เท่ากัน ครูถามว่าวงรีมี จำนวนด้านไหมคะ ไม่มีจำนวนด้าน มีมุมไหมคะ อ่าไม่มีมุมเช่นเดียวกับวงกลมนะคะ อ่าทีนี้มาฝึกสมองกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆดูภาพและตอบคำถามครูนะคะ ว่าเป็นรูป สี่เหลี่ยมชนิดใดหรือสามเหลี่ยมชนิดใด รูปแรกกันเลยค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย ดูจากรูปมีกี่ด้านคะ สามด้าน มีมุมสามมุม เป็นรูปกี่เหลี่ยมคะ อ่ารูปสามเหลี่ยมถูกต้องค่ะ ต่อไปรูปที่สอง รูปกี่เหลี่ยมเอ่ย มีด้านกี่ด้านคะ มีสี่ด้าน มีมุมกี่มุม สี่มุมนั่นเอง เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดเอ่ย ได้ไหมคะเด็กๆอ่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ต่อไปค่ะ รูปนี้มีด้านกี่ด้านคะ หกด้าน มีมุมกี่มุมคะ หกมุมนั่นเอง ดังนั้นจึงเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดเอ่ย รูปหกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ต่อไป รูปนี้มีด้านกี่ด้านคะ แปดด้าน มีมุมกี่มุม แปดมุมนั่นเองค่ะ เรียกชื่อว่า รูปแปดเหลี่ยมนั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปรูปสุดท้ายนะคะ รูปอะไรเอ่ย อ่ารูปวงกลมซึ่งไม่มีด้านแล้วก็ไม่มี มุมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมไปสักครู่นะคะ เด็กๆคงมีความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสองมิติ บอกชื่อชนิดของรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดต่างๆได้ สำหรับวันนี้ครูนุต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย